แห่งความกรุณา เช้าตรู่วันหนึ่ง ณ พระเชตวันมหาวิหาร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตื่นจากบรรทม และแผ่ข่ายพระญาณเพื่อตรวจดูสัตว์โลกที่ควรแก่การโปรด ปรากฏภาพขององคุลีมานปรากฏขึ้นในข่ายพระญาณ พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยอนันตคังสญาณว่า 1. วันนี้องคุลีมานตั้งใจจะออกล่าเหยื่อรายสุดท้าย เพื่อให้ครบ 1,000 นิ้ว 2. มารดาขององคุลีมานทราบข่าวว่าลูกชายถูกทางการล้อมจับ จึงกำลังเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อห้ามปรามลูก 3. หากพระองค์ไม่เสด็จไป องคุลีมานผู้หน้ามืดตามัวจะกระทำอนันตริยกรรม คือฆ่ามารดา ซึ่งเป็นบาปหนักที่สุด ปิดกั้นหนทางสวรรค์และนิพพานอย่างถาวร 4. แต่หากพระองค์เสด็จไปโปรด องคุลีมานจะได้ฟังธรรมและกลับใจ จนสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในชาตินี้ โดยมหากรุณาธิคุณที่เปี่ยมล้น พระบรมศาสดาจึงทรงครองจีวร ถือบาตร และเสด็จดำเนินเพียงลำพัง มุ่งหน้าสู่ป่าชัฏที่องคุลีมานซ่อนตัวอยู่ ชาวบ้านที่ทำไร่ไถนาเห็นพระพุทธองค์เดินมุ่งหน้าไปทางนั้น ต่างตะโกนห้ามด้วยความหวาดกลัว ข้าแต่สมณะ อย่าไปทางนั้นเลย โจรชื่อองคุลีมานดุร้ายนัก มันฆ่าคนไม่เลือกหน้า แม้แต่กองทหารยังสู้มันไม่ได้ ท่านจะเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆ พระพุทธองค์ทรงสดับแต่เพียงยิ้มรับด้วยพระเมตตา และยังคงก้าวเดินต่อไปด้วยฝีพระบาทที่สงบมั่นคง การไล่ล่าที่พลิกโลก ฝ่ายองคุลีมานที่ซุ่มรอเหยื่ออยู่บนหน้าผา เห็นสมณะรูปงามเดินเข้ามาในเขตสังหารเพียงลำพัง เขากระหยิ่มยิ้มย่องในใจ น่าประหลาดจัก ปกติคนต้องมากันเป็นกองทัพ แต่นี่สมณะรูปเดียวกล้าเดินเข้ามา ดีละ นิ้วที่ 1,000 ของเราจะได้มาโดยง่าย องคุลีมานคว้าดาบและโล่ กระโดดลงจากหน้าผาแล้ว